สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆที่น่ารัก ห้องคุณ Kruaiw ทุกคนนะคะ ค่ะมาพบกันวันนี้นะคะ ในคลิปของการเรียนออนไลน์นะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆคะ อ่าวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในหน่วยที่หก ครอบครัวของฉันนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารู้จักในหัวข้อการปฏิบัติตนในครอบครัวนะคะ ค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปรู้จักนะคะ คุณ Kruaiw นะคะ ให้เด็กๆเตรียม หนังสือเรียน เตรียมดินสอ ยางลบ แล้วก็สี ขึ้นมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ค่ะในคลิปที่แล้วนะคะ เราได้รู้จักไปแล้วว่า ในครอบครัวของเราประกอบไปไปด้วยใครบ้าง และ มีหน้าที่อะไรบ้างนะคะ อ่าและเด็กๆก็ได้รู้จักกับ ตัวของเราตัวของฉันเองนะคะ ว่าเป็นผู้หญิง หรือเป็นผู้ชาย หรือมีหน้าที่ทำอะไรบ้างไปแล้วนะคะ อ่านเด็กๆคะวันนี้นะคะ เรามาดูสิคะว่า การปฏิบัติตนในครอบครัวจะเป็นยังไงบ้างนะคะ การปฏิบัติตนในครอบครัวนะคะก็คือ กิจกรรมต่างๆ ที่เราทำกันในครอบครัวนะคะ ในครอบครัวของเราก็จะมีคุณพ่อคุณแม่ คุณลูก และก็ตัวของเด็กๆเอง บางครอบครัวก็อาจจะมีคุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยายนะคะ อ่าเด็กๆคะ แล้วการปฏิบัติตนของเด็กๆนะคะก็คือ ต้องเป็นเด็กดี เชื่อฟังผู้ใหญ่ ไม่ดื้อ ไม่เกเรนะคะ จะออกไปไหนมาไหน ต้องขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ใหญ่ก่อนทุกครั้งนะคะ ค่ะเด็กๆคะ เด็กๆก็ได้รู้จักไปแล้วว่าการปฏิบัติตนในครอบครัว เด็กๆต้องเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้ววันนี้นะคะ คุณ Kruaiw ก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ทำทั้งหมด สองกิจกรรมเหมือนเดิมนะคะ กิจกรรมที่หนึ่งอยู่ในหน้าที่สิบนะคะ เด็กๆเปิดมาหน้าที่สิบ ในกิจกรรมหน้านี้นะคะ ให้เด็กๆระบายสี กิจกรรมที่เคยทำร่วมกันกับคนในครอบครัวนะคะ อ่าก็เห็นไหมคะ ในหน้านี้ก็จะมีกิจกรรมต่างๆ อ่ามีคุณพ่อกำลังสอนการบ้านเด็กๆ อ่ามีรูปรับประทานอาหารร่วมกัน อ่าของทุกคนในครอบครัวเลย อ่าแล้วก็มีการร้อยพวงมาลัย แล้วก็กิจกรรมสุดท้าย อ่ากิจกรรมล้างรถนะคะ อ่าล้างรถยนต์ ล้างรถจักรยานยนต์ มอไซค์นะคะ อ่าเด็กๆคะ ทั้งหมดในสี่กิจกรรมนี้ เด็กๆเคยทำกิจกรรมอะไรร่วมกับคุณพ่อคุณแม่บ้าง เด็กๆก็หยิบสีขึ้นมาระบาย ถ้าใครได้ทำทั้งหมดสี่กิจกรรมเลย เด็กๆก็ระบายสีทั้งหมดเลยนะคะ อ่าเด็กๆคะ ระบายสีสวยๆนะคะ หยิบสีขึ้นมา ระบายสีไม่ตัดกัน แล้วก็ไม่ออกนอกเส้นนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณ Kruaiw ไปกิจกรรมที่สองเลย อ่ากิจกรรมที่สอง หน้าที่สิบเอ็ดนะคะ ค่ะ ในหน้าที่สิบเอ็ดนะคะ กิจกรรมหน้านี้ ให้เด็กๆหารูปหัวใจ ที่ซ่อนอยู่ในรูปภาพ รูปหัวใจจะมีทั้งหมดสี่ดวงนะคะ ถ้าเด็กๆหาเจอให้เด็กๆวงกลมนะคะ อ่าเห็นไหมเอ่ย ในรูปภาพกิจกรรมหน้านี้ อ่ามีครอบครัวครอบครัวหนึ่งกำลังปาร์ตี้กันใช่ไหมคะ อ่าแล้วก็มีลูกโป่ง อ่าแล้วก็ใส่หมวก มีเค้กด้วย มีตุ๊กตาด้วย อ่าเด็กๆสังเกตดูสิคะว่า ในรูปนี้มีรูปหัวใจซ่อนอยู่ เด็กๆหารูปหัวใจให้เจอนะคะ แล้วก็วงกลมให้เรียบร้อยนะคะ อ่าคุณ Kruaiw จะยกตัวอย่างหนึ่งรูปนะคะ เด็กๆเห็นไหมเอ่ย ที่เสื้อของคุณพ่อ คุณพ่อที่ใส่เสื้อสีฟ้า จะมีรูปหัวใจอยู่ตรงเสื้อตรงหน้าอกเลย อ่าเด็กๆก็หยิบดินสอขึ้นมาวงกลม รูปหัวใจบนเสื้อของคุณพ่อนะคะ เหลือหัวใจอยู่ สามดวงนะคะ ให้เด็กๆสังเกตดูรูปภาพนะคะ ว่าหัวใจ ซ่อนอยู่ตรงไหนบ้าง หาให้ครบทุกดวงนะคะ มีทั้งหมดสี่ดวง แล้วเด็กๆก็วงกลมนะคะ ให้ครบทุกดวงด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆคะ อ่าถ้าเด็กๆทำกิจกรรมทั้งสองกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ คุณ Kruaiw รบกวนท่านผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูปกิจกรรมที่เด็กๆทำแล้วส่งมาในไลน์ส่วนตัวให้คุณ Kruaiw ได้ดู กิจกรรมที่เด็กๆได้ทำในวันนี้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณ Kruaiw ก็มีกิจกรรมสนุกๆ แล้วก็มีเรื่องมาให้เด็กๆได้เรียนรู้เพียงแค่นี้นะคะ ค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ